ได้ค่ะ แต่ว่าต้องเรียนในเรื่องที่เป็น Basic Aviation แล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องของ Silver Service เพื่อยกระดับความรู้ของงานบริการที่เราจะใช้ดูแลใน VIP จริง ๆ ค่ะ ถ้า Private Jet เราจะดูแลกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมๆค่ะ เป็น 1 Family หรือ 1 ครอบครัว 1 บริษัทมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็น Commercial Airline เนี่ย ก็จะเป็นลูกค้าสายการบินทั่วไปที่ขึ้นแล้วลงบางทีก็คือไม่ซ้ำหน้ากันเลย แล้วก็ถ้าหากว่าสมัคร Air Private Jet เนี่ยจะมองหาคนที่ผ่านการเรียน Silver Service มาแล้ว หรือมีประสบการณ์บินมาแล้ว เหมือนมองหาคนที่พร้อมอะแต่ถ้าหากว่าเราสมัครสายการบินพาณิชย์เนี่ยสมัครผ่านมาก่อนแล้วส่งเราไป train ค่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์ของการบินมาแล้ว ก็จะมีความรู้ในเรื่องของ basic งานบินเป็นยังไง เครื่องบินเป็นยังไง เรื่องของ Safety Security ที่คนที่อยู่ในกลุ่มของ Air Steward เนี่ยมี basic อยู่แล้ว ถ้าหากว่าต้องการต่อยอดไปทำงานในสายของ private เนี่ยก็เป็นงานที่น่าสนใจ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ดีด้วยเงินเดือนก็ดีด้วยค่ะ มันจะมี contract ที่น่าสนใจคืออาจจะทำ2สัปดาห์หยุด2สัปดาห์ทำ1เดือนหยุด1เดือนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ contract ตกลงกันเลยค่ะว่าสายการบินนั้นหรือเครื่องลำนั้นต้องการแบบไหน